สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชม มาเที่ยวน้ำตกห้วยก้างปลา อยู่ที่ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จัน ที่นี่นั้นเป็นน้ำตกที่เป็นธรรมชาติจริงๆครับแล้วก็ เป็นน้ำตก ที่เขาบอกว่าดูได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยเฉพาะกลางคืนนั้นสวยมากเขาเรียกว่าน้ำตกกลางคืน น้ำตกที่นี่เขาเรียกว่าน้ำตกห้วยก้างปลา ผมพาคุณผู้ชมไปชมน้ำตกห้วยก้างปลากันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านมนตรีทองเทศหรือว่าร้อยตำรวจโทมนตรีทองเทศท่านอยู่ที่ตชดสามสองเจ็ดแล้วเป็นพื้นที่ที่ท่านรู้จักที่นี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะสวัสดีครับชื่ออะไรนะน้อง
มีจูมีจู
มีจูนะครับ
มีจู
อยาก ให้การช้างพาขึ้นไป
อ่ะ
ตรงนี้ไปชมน้ำตกห้วยก้างปลา จะเล่าห้วยก้างปลาหน่อยครับว่าเป็นไงไหมน้ำตกที่นี่
เออตอนแต่ก่อนเนี่ยน้ำตกเนี่ยมันมีแค่ทางคนเดินนะ
อ่า
ทางเดินมารถเครื่องก็เข้าไม่ได้อะ
เข้าไม่ได้นะ
เพราะมัน ทางลำบาก
ครับ
มันสะพานก็เป็นสะพานไม้นะครับตรงทางที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ ครับ
ก็ได้รุ่นเนี้ยที่เขามาบุกเบิกนะครับ
ตรงนี้ผมเบิกนะฮะ
อันนี้รุ่นกลุ่มหนุ่มสาวรุ่นแรกเลยครับ
อ่าครับ
นะที่ตอนที่ยังไม่ได้มีทาง
ครับ
ลาดยาง
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นา
อันนี้ก็เป็นนาชาวบ้านที่เขาปลูกข้าวปลูกอะไร
ที่ลานจอดรถเนี่ยนะ อ่า
ปลูกข้าวโพดปลูกข้าว
ครับ ครับครับ
แล้วพอมีโครงการทำถนนเข้ามา
ครับ
ตอนที่ยังไม่เข้ามารุ่นนี้เขาก็ แบกจอบแบกเสียม
ครับ
ผมก็นัดกันอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ก็ขึ้นไปแล้วก็คุยทางไปเรื่อย
ความความแปลกของน้ำตกนี่คืออะไร
คือ เป็นที่ที่แบบ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเดิมๆเลยไม่ได้ตอนนั้นไม่มีตกแต่งไม่มีอะไรไม่มี
เห็นว่าตอนตอน ถ้าตกแต่งมาที่ตอนกลางคืนมีไหม
กลางคืนอ่าตอนที่เป็นน้ำตกกลางคืนเนี่ยคืออ่าจากหน่วยไฟฟ้าไฟฟ้าพลังน้ำเข้ามาสร้าง
ครับ
อ่าไอ้ที่ปั่นไฟฟ้าก็สามารถที่ว่าจะดึงนักท่องเที่ยวเวลากลางค่ำกลางคืน
ครับครับ ครับ
มามาเที่ยวกลางคืนได้เขาก็เดินเดินไฟจากไฟฟ้าพลังน้ำเอาวางไฟเป็นจุดๆไป
ครับครับ นี่คือความสมบูรณ์ของ
ความสมบูรณ์ของธรรมชาติของป่าเนี่ย
ธรรมชาติของป่า
น้ำเลยไหม
จะมีน้ำ น้ำมีไหลตลอด
ทั้งปี
ทั้งปีแบบนี้เลยนะฮะ
ที่อื่นแห้งแต่ที่นี่ไม่แห้ง
ไม่แห้ง
ห้วยนี้ไม่มีแห้ง
ครับครับ
ไอ้คันเนี่ย จริงๆแล้วน้ำตรงเนี้ยเยอะเพราะเขาทำกั้นเป็นคันไว้ใช่ไหม เป็นคันเป็นสันไอ้สันน้ำเนี่ยสันสันเขื่อนเนี่ย แล้วก็ต่อท่อลงไปลงไฟฟ้าพลังน้ำข้างล่าง แต่เนื่องจากน้ำมันแรงเขาเลยเอาออกทางท่อโน้น นะจะเห็นเนี่ยนะ ปริมาณน้ำมันเยอะไม่เยอะ นี่เฉพาะหน้าฝนนะ หน้าแล้งก็มีไม่ใช่ไม่มีที่ห้วยนี้ไม่มีขาดน้ำ เพราะข้างบนมันก็ยังเป็นป่ารวมสมบูรณ์อยู่ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นี่เขาก็พยายามไปไล่ไปทำไร่เลื่อนลอยไล่ ขอร้องขอความร่วมมือให้ออก นะนี่จะเห็นน้ำเยอะมากนะครับเนี่ยเจ้าที่สองท่านเนี่ยเขาที่นี่มีเจ้าที่สี่ท่านผู้ชายสองผู้หญิงสองนี่ ทั้งสองท่านเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแล นักท่องเที่ยวที่มาในพื้นที่นะครับ ครับที่เห็นนี่เป็นน้ำตกชั้นที่สองนะครับ เนี่ยน้ำตกชั้นที่สองก็ยัง อ่าบริเวณชั้นชั้นนี้นี่ น้ำตกจะแรงนะครับจะเห็นด้วยนะท่านมองไว้เนี่ยสมบูรณ์มากครับ น้ำแก่งหินแก่งใหญ่ๆอันนี้หินเดิมๆสภาพเดิมๆนะ ถ้าฝนตกหนักกว่านี้น้ำจะแรงกว่านี้ครับอันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่สองนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะครับขอความกรุณาทุกท่าน ช่วยเก็บขยะด้วยเวลาท่านมาเที่ยวอะไรเนี่ยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงาน กำลังคนมีน้อยนะ ทางนี้เขาจะเตรียมป้ายบอกเลยช่วยเก็บขยะออกจากพื้นที่ นะถ้าหากว่าเรามาเนี่ย จะกินจะอะไรไม่ว่าแล้วแต่ขอความกรุณาเวลาท่านลงไปท่านช่วยหิ้วใส่ถุง เอาไป ข้างล่างด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณมากครับ นะครับนี่ก็เป็นชั้นที่สามที่สี่ติดต่อกันนะครับจากชั้นโน้นขึ้นมาชั้นนี้ อันนี้จะเห็น จะเห็น ความแรงของน้ำนะเป็นธรรมชาติความสมบูรณ์สมบูรณ์ที่นี่น้ำตก ห้วยบางปลาเนี่ยจะมีไหลทั้งปีไม่มีแห้ง ปีนึงมีสิบสองเดือนไม่มีแห้งสักเดือนเดียว ท่านสามารถขึ้นมาเยี่ยมชมได้พาลูกหลานมาแอวได้แต่ต้องดูแลระวัง ระมัดระวังความปลอดภัยเท่านั้นเองครับขอบคุณมากครับ ครับสำหรับน้ำตกที่เราเห็นตอนนี้นะครับเป็นชั้นบนสุด ชั้นสุดท้ายของน้ำตกห้วยกลางปลา นะถ้าหากว่านักท่องเที่ยวที่เดินไหวเขาก็จะขึ้นมาถึงชั้นนี้ ชั้นนี้บรรยากาศจะดีครับมีมีอ่างน้ำเนี่ยฮะ ให้นอนเล่นแช่น้ำได้ตลอด และน้ำจะแรง นะข้างบนนั้นก็จะเป็นลำห้วยนะครับลำห้วยสายต่างๆที่ขึ้นไปที่ไหลมาจากไอ้สันสันดอยสันเขานะครับ แต่มันจะเป็นน้ำตกจริงๆก็คือตรงนี้นะจากชั้นนี้ลงไปถึงชั้นล่าง นะน้ำจะแรงทั้งปี ยังยังไม่มีเลยก็คือเดือนเมษาที่แรงจัดๆนะก็ยังไหล อาจจะไหลน้อยกว่านี้นิดเดียวแต่ยังไหลอยู่นะครับยังมี ตลอดและมีนักท่องเที่ยวเขาเข้ามาตลอด ตรงจุดนี้จุดสุดท้ายนะถ้าใครขึ้นมาถึงนี่ก็หายเหนื่อยเป็นปิดทิ้งนะครับ
ครับอาจารย์ช้างครับเอ่อที่อาจารย์ช้างเอารูปมาให้ผมดูนี่คืออะไรฮะคนนี้
อ่าครับท่านธินกรที่เห็นในรูปนี้เป็นรูปของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่บ้าน
ทางนี้เขาเรียกว่าพ่อหลวงพ่อหลวง
อ่า
ทางเหนือเรียกพ่อหลวงนะพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าท่านอายุมากแล้วฮะประมาณเก้าสิบปี
ครับ เป็นผู้เฒ่า เก้าสิบปี มีชีวิตอยู่นะ
เพิ่งเสียไปได้ปีสองปีนะ
แล้วชื่ออะไรนะ
พ่อเฒ่าเล่าซานแซ่โป้งเป็นเย้า
เราซา แซ่ฟงเป็นเยานะ
เพราะบ้านนี้มีทั้งเย้าทั้งอาข่าทั้งลาหู
ห้วยกลางปลาเลยครับ
ครับแล้วก็จีน
ครับ
สี่
ครับ
สี่ สี่เผ่า
สี่เผ่ามารวมกันนะ
ครับ อ่า
ครับก็มีอยู่ภาคภาค
อ่าพ่อเฒ่านี่นิสัยแกชอบสูบที่เห็นบ้องนี่ไม่ใช่สูบอ่าอย่าคิดว่าเป็นสูบกัญชานะครับ
ต่อไปเยอะภาพไปเยอะ ครับ
ประเพณีทางบนดอยนี่ที่สูบบุหรี่นะฮะคนเฒ่าก็จะสูบบ้อง
สูบบุหรี่ อ่า ก็จะใช้ตรงนี้
ใช้บ้องสูบนะครับ
ครับอันนี้นี่ลูกแกเหรอ
อันนี้ก็ลูกแก
ครับ
นะลูกแก เวลาแกว่างแกชอบเดินแอวหาคนที่รู้จัก
ครับ
แกก็จะไปนั่งที่บดอ
อ่าที่เรา
ที่บดอจิบน้ำชา
ครับครับ
ตามสะดวกแก
ครับ
แกเป็นคนที่อันนี้ผมถ่ายเก็บไว้ตอนท่านไปสวนผม
ครับ
ไป ตอนแรงๆแกชอบเดินออกกำลังแล้วแกจะไปแวะเนี่ยผมก็มีน้ำชามีจิบะให้แก
อ่า ครับ ครับครับ
แกก็ดีใจอายุยืนแกแข็งแรงแกสอนผมว่า ถ้าถ้าจะดื่มเหล้าก็ต้องกินน้ำชาด้วย
ครับครับ
เนี่ย จนเสียตอนแกเสียแกไม่ได้เสียที่หมู่บ้านเลยนะ
ครับ
แกไปเสียที่บ้านญาติที่ลำปางหรือกำแพงเพชรเนี่ยครับ
อ่าครับ
นะฮะ
แล้วมีพิธีศพ
พิธีศพก็ฝัง
ฝัง
ยาวจะฝังอย่างเดียว
ฝังอย่างเดียวนะ
ไม่เผา
ไม่เผานะครับ
นะนะฮะนี่ให้เห็นว่าเนี่ย
ครับ
ผมก็มีบัตรประชาชนแกนะ
ครับ
ผมได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกและบ้องด้วยบ้องสูบบุหรี่
ครับครับ ครับอันนี้เป็นภาพฝังศพ
อันนี้เป็นภาพฝังศพอาคา
ครับ
อาคาปนพุทธนิดๆนะพอดีลูกเขานับถือพุทธแล้วก็
ครับ ประเพณีเขา
แต่อาคาจริงๆเนี่ยจะไม่นิมนต์พระ
ครับ
แต่นี่ลูกเขานับถือพุทธนิมนต์พระมาด้วย
ก็ มีมนต์พระมาด้วย
นะ อาคานี่ก็จะฝังไปไหนที่ก็เหมือนลาหูลาหูก็ฝัง
ครับ
จะฝังเหมือนกันหมด
ฝังหมดฝังหมดนะ
แล้วฝังต้องไปฝังที่ตัวเองด้วยนะเออ
ครับครับ ที่อื่นไม่ได้
บางทีบางคนตายแล้วมีปัญหามากเรื่องเรื่องการฝังศพเนี่ยทะเลาะกันจะตาย
ครับ ครับครับ ครับครับ
ไปฝังใกล้ที่คนอื่นคนอื่นเขากลัวนะแบบ
ครับครับ
คนโบราณเราเนี่ยกับผัวผีพูดง่ายๆ
ครับครับ
นะนี่ก็ฝัง
ครับ
ทีนี้เขาไปฝังใกล้ๆศพพ่อแม่กัน
ครับครับ
อันนี้เป็น อันนี้รู้สึกเป็นพ่ออันนี้เป็นแม่นะผัวเมียนะครับนอนคู่กัน
ครับครับครับ ครับ
นะฮะนี่ก็จะเห็นนะ
อันนี้เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า
อันนี้ที่ ไปข้างปลาเนี่ยเราเยอะเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยให้ดูดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูดูวิธี
นะในเวลาเวลาจะไป
การหา หามศพ
ไป พาเอาไปฝังเนี่ยก็จะเนี่ยเอาไม้
ใช้ไม้
ใหม่ได้หน่อยสิ
สอดโลงหามมาเนี่ยหาม
อ่า
หามไม่ใช่หามตีนะเนี่ย
อันนี้เป็นสมัยใหม่แล้วปกติไม่ใช้โลง
หามคนเป็นซาว
ครับ
คนเป็นยี่สิบสามสิบอะไปกันทั้งขบวนอ่ะ
ครับ ครับ
นะไปถึงหลุมที่เขาเตรียมไว้แล้วเขาจะฝังแต่ถ้านับถือคริสต์นี่เขาก็จะก่อ
ครับ ครับ อ่า
คนมีฐานะหน่อยก็จะก่อปูนโบกปูนโบกซีเมนต์เนี่ยนี่ฝังกระดาษไม่มีก่อ
ครับ
อันนี้เป็นของอาคา
ครับ
อันนี้เห็นไว้นะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นแต่นี่ห้วยกำปาเรายังรวมสมบูรณ์นะฮะ
อ่า
อ่าอันนี้มีไก่ป่านี่เป็นไก่ป่านะฮะ
ครับไม่ใช่ไก่เลี้ยง
อ่าไอตัวขาวเนี่ยเป็นไก่บ้านแต่ผมเอาไข่ไก่ป่ามาฟัก
ครับ อ่า
เพราะที่นี่ไก่ป่าเยอะ
ครับ
ก็เลยลองดูแล้วก็คืนป่าไว้
นี่นี่โดนยิงไปหมดแล้ว
ครับครับ
นี่คืนป่าไปจริงๆนะที่ไก่ป่ามันโตมันก็ไปแล้วมันไม่อยู่ให้เราเห็นละ
ครับครับ ครับ ครับครับ
นะเนี่ยแต่เรามันก็จะมีไก่ป่าแล้วมีเห็ดนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็ด
ครับ
เห็ดเห็ดทางนี้เขาเรียกเห็ดห้า
เห็ดห้าเห็ดตับเต่าแล้วครับ
เห็ดห้าทั้งเหนือเห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า
ทั้งเหนือทั้งบ้านภาคกลางเรียกเห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขาย่านางเนี่ยนะครับนะฮะ
เห็ดห้า ครับ ถ้าอีสานเห็ดผึ้ง
เออเห็ดผึ้งนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมดอกใหญ่
อืม ดอกใหญ่มากที่นี่
ใหญ่จริงๆนะเท่าบาทพระเนี่ยผมจะบอกให้
ครับ ครับนักท่องเที่ยวมาได้
<laughs> ถ้าอยากกินเห็ดนะ
ครับ
ไม่รวมทั้งไอ้ของป่าอย่างอื่นอ่ะตกให้มาปลานี่ขึ้นกับอุทยานลำน้ำกก
ครับ
จุดสุดท้ายเลยเนี่ย
จุดสุดท้าย
เขตแดนเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าเลยไปในพ้นเขตอุทยานน้ำกกเพราะอุทยานน้ำกกมันกินพื้นที่กว้างมากมีห
ครับ ตัวันี้เป็นเป็นรูปก้างปลาเลยกลายเป็น
วหน้า ดังเดิมเลยนะ
ครับครับ
หัวหน้าก๊อฟชื่ออะไรนะ
พิทยา
หัวหน้าพิทยาเขาเป็นหัวหน้า
ครับครับ
เป็นน้ำ
อุทยานน้ำกก
ครับ
ที่เนี่ย
อันนี้เป็นหน่วยย่อยมีหัวหน้าอีกคน
นี่นี่เป็นหน่วยลูกหน่วยหน่วยลูกหน่วยแม่อยู่ที่นู่นบ้านอะไรนะ
ครับ ครับคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสก็มาแวะนะครับในวันนี้ผมกับอาจารย์ช้างนะครับก็จากลาคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
ห้วยชมพู
ครับสวัสดีครับ